ด้วยอำนาจผลบารมีแห่งพระโพธิญาณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสโป ซึ่งได้ลงมาตรัสรู้พระโพธิญาณเพื่อรื้อขนสัตว์ข้ามห่วงวัฏจักรสงสารในมหาภัทรกัปนี้ ทำให้เกิดความสั่นสะเทือนกึกก้องไปทั่วหมื่นโลกธาตุอนันตจักรวาล ด้วยพระบารมีแห่งพระโพธิญาณองค์มหาพระโพธิสัตว์ เกิดเหตุอัศจรรย์บังเกิดที่เราเรียกว่าฝนโบกพัดตกลงมาอย่างหนัก ใครใครเปียกก็เปียกใครใครไม่เปียกก็ไม่เปียกด้วยบุญญาธิการแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสโป เมื่อได้ตกลงมาสู่พื้นพระสุธาแล้วส่วนได้ประมวลตัวรวมธาตุดึงดูดธาตุทั้งสี่คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมและธาตุไฟ จนบังเกิดก่อกำเนิดเป็นเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงธาตุกายสิทธิ์ขึ้นมามีรัศมีสว่างไสวเปล่งประกาย มีถึงเจ็ดสีส่องสว่างไปทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืนนับเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนรัศมีแห่งเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนี้ส่องสว่างครอบคลุมจนไปถึงนครใต้บาดาลดล บันดาลทำให้เกิดแสงสว่างเป็นรัศมีเจ็ดประการ กลบรัศมีแสงสว่างอัญมณีพลอยอัญมณีมีค่าต่างๆที่อยู่ในนครบาดาลทั้งหมด จนเกิดความแตกตื่นโกลาหลไปทั่วทั้งนครบาดาลจนเหล่านาคีนาคาผู้มีฤทธิ์ ต่างหาสาเหตุต่างๆ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ พญานาคราชสุนันโทเป็นผู้ใหญ่ได้แสดงฤทธิ์อำนาจแทรกแผ่นดินขึ้นมาพร้อมกับเหล่าบริวารทั้งหลาย ขึ้นมาสู่พื้นดินมาดูต้นเหตุอัศจรรย์อันที่ทำให้เกิดความอัศจรรย์ไปทั่วพื้นพิภพใต้บาดาล ท่านพญานาคราชสุนันโทได้มีคำสั่งให้เหล่าบริวารทั้งหลาย ตั้งแสดงฤทธิ์อานุภาพอัญเชิญไปเก็บรักษาเพื่อประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาสืบต่อไป แต่ตามความเป็นจริงแล้วในการบูชาเพชรนาคาหรือเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนั้นไม่ใช่บูชาตามความหมายของสีว่าสีนี้ดีอย่างนี้สีนี้ดีแบบนั้นหรือสีที่เหมาะกับวันเดือนปีเกิดและจะได้ตามนั้น แต่จะต้องขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบารมีที่ได้สร้างสมกันมาตั้งแต่อดีตชาติและเคยเป็นเจ้าของกันมาก่อน ผนวกในปัจจุบันเป็นผู้ที่ดำรงอยู่ในศีลธรรมเป็นที่ตั้ง มิฉะนั้นแล้วจะเกิดอาถรรพ์เพศภัยไม่ดีกับตนเองจึงจะต้องมีการอธิษฐานจิตเสี่ยงบารมีตามกำลังบุญวาสนาบารมีของตนเอง ว่ามีความเหมาะสมกับสีใดแบบใด จะคู่ควรกับบุญวาสนาของบารมีของตัวเรา หรือได้คำแนะนำจากครูบาอาจารย์ผู้รู้เท่านั้นสามารถสวมใส่ได้ทุกคนทุกราศีเพียงขอให้ทุกท่านที่ได้บูชาเพชรนาคาจากอาจารย์รัตนมณีอี้มนตรา มีการหมั่นทำกุศล ตั้งมั่นในความดี และหมั่นภาวนาระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์องค์ปู่ศรีสุโธนาคราช และเงินทองที่ทรัพย์สินหามาได้อย่างสุจริต โดยขอพลังปาฏิหาริย์จากเพชรนาคานี้ ให้แบ่งปัจจัยนั้น ทำบุญให้องค์ปู่ศรีสุโธไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สิน หรือโชคที่คุณเองได้มา เพื่อเป็นการต่อยอดบุญ และโชคลาภของตัวคุณเอง สามารถสวมใส่ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา การแบ่งตามวรรณะตามโทนสีของเพชรนาคา สามารถแบ่งได้คือ หนึ่ง สีน้ำเงิน คือวรรณะกษัตริย์ สอง สีน้ำทะเล คือวรรณะของเชื้อพระวงศ์ สาม สีเขียว คือวรรณะของนักบวช ผู้ทรงศีล สี่ สีแดง คือวรรณะของนักรบ และขุนพล ห้า สีม่วง คือวรรณะของขุนนาง หก สีขาว คือวรรณะของคนชั้นกลาง เจ็ด สีเหลือง สีส้ม รวมถึงสีชมพู คือวรรณะทั่วไป เพชรนาคาสีน้ำเงิน หมายถึงผู้ที่มีอำนาจวาสนาบารมีสูง มีทั้งบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิบารมี เป็นผู้นำ ผู้ปกครอง เป็นที่เคารพน่าเกรงขาม มีขุมทรัพย์มหาศาลที่ซ่อนเร้นอยู่ ดังร่มโพร่มไทรที่แผ่กิ่งก้านร่มเย็น ที่พักพิงแก่สรรพสัตว์ มีพลังที่ป้องกันศัตรู พยันตรายต่างๆทั้งแปดทิศ จะต้องมีเทพพรหมเทวดามาดูแลปกปักรักษาตลอดเวลา และช่วยเสริมสร้างบารมีให้ยิ่งขึ้นไป ผู้ที่มีบุญวาสนาได้ครอบครอง จะต้องเป็นผู้ที่มีบุญวาสนาบารมีมาตั้งแต่ในอดีตชาติที่สร้างสมมาอย่างยาวนาน และต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรมประจำใจ มิฉะนั้นแล้วอาจจะเกิดอาถรรพ์ที่ไม่ดีแก่ผู้ถือครอง หรือแม้กระทั่งเกิดความวิบัติ เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าหลงอดีต อย่าบ้าอำนาจ อย่าอวดเก่ง อย่าหลงตัวเอง จงทำจิตใจให้เป็นธรรมชาติมากที่สุด คือการปล่อยวางจากกิเลสตัณหาอุปทาน เพชรนาคาสีน้ำเงิน เป็นสีที่หายากมากๆ เป็นสีที่สูงค่า เหมาะกับคนที่เป็นหัวหน้า หรือต้องการเลื่อนตำแหน่งทางการงาน ต้องการทั้งทรัพย์สินเงินทอง และเสริมด้านการงานอย่างปาฏิหาริย์ และต้องการที่จะเสริมทุกด้านให้ดีมากยิ่งขึ้น ต้องบูชาเพชรนาคาสีน้ำเงินประจำกาย สามารถสวมใส่ได้ทั้งมือซ้ายและมือขวา ดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ อาจารย์รัตนมณีได้มีการจัดสร้างรูปหล่อปู่ศรีสุโธ ที่จะนำไปจัดตั้งไว้ณวัดป่าศรีคุณาราม จังหวัดอุดรธานี ด้วยความศรัทธาที่มีต่อองค์ปู่ศรีสุโธ และอาจารย์รัตนมณีได้เห็นและพบปาฏิหาริย์เพชรนาคาเสด็จด้วยตนเอง ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา จึงได้อธิษฐานจิตขอบูชาเพชรนาคาเสด็จจากการตั้งจิตสวดมนต์ทำสมาธิ เพื่อให้แฟนๆได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลกันทั่วหน้า แถมฟรีการ์ดภาพปู่ศรีสุโธจำลองพร้อมคาถา และจะนำรายได้จากการเช่าบูชานี้ สมทบการสร้างรูปหล่อปู่ศรีสุโธ ซึ่งจะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ท่านใดสนใจร่วมบุญโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ ห้า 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 หก หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม ห้า และหมายเลขโทรศัพท์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า สอง ห้า เก้า สี่ หก เพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเพื่อผลนิพพานในการข้างหน้าต่อไป นิพพานปัญจโยโหตุ สาธุอนุโมทามิ เสกสรรทุกสิ่งให้เกิดโชค โดยอาจารย์รัตนมณี อีมนตรา